หนึ่งสองสาม
จากกลายไปไม่ชอบตัวเล็ก
อืม โอเคสวย
อ่ะ
นี่เดี๋ยวก็ส่งให้ <laughs> มาดูทหาร ช่วงนี้ ช่วงนี้
เนี่ย ครั้งแรกนะที่มานี่
เออ เหรอ
อาอีไม่ได้มา หัวหินเนี่ยยี่สิบปีได้แล้วนะ
เอาเหรอ
ตั้งแต่ลูกสาวยังเพิ่งออกจากเรียนหนังสือจบนะอ่ะตอนนี้หลานก็อายุสิบกว่าแล้วยี่สิบปีได้ไม่ไม่ได้มา
อ๋อ ช่วงช่วงนี้แฮชแท็ก ช่วงนี้แฮชแท็กไทยนี้รักสงบ
อ่าใช่ใช่มันต้องสงบอ่ะคนเรานะ ระหว่างอะไรก็แต่ต้องสงบ
เออแต่ เออแต่ถึงรบไม่ขลาดนะ
อ่าต้องสลบ <laughs> ไม่ใช่สลบสงบ
สวยสวย สวยไหมเตี๋ยสวยไหมสวยไหม
哇，好靚喎！幫阿屌影一張，ถ่ายรูปให้เตี๋ยอันนี้ใช้ตรงกลาง
สวยไหม <laughs> อ่าอ่าเตี๋ย
ยิงตรงๆถ่ายตรงๆนะ
อ่า อืม โอเค รอละรอละ
เอารูปนี้ถ่ายให้อีรูปหนึ่งอีอีจะส่งให้เขา
อืม